สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 วันนี้มาส่งงานลูกค้าเป็นโต๊ะหมู่ 9 หน้า 6 ค่ะ ก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ ลูกค้าสั่งสีโอ๊คค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีสีอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีไม้ธรรมชาติก็มีนะคะ เขาเรียกสีชะแลกค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ หมู่ 9 ก็คือข้างบนมี 9 ตัว ก็คือตัวลูก 9 ตัว ตัวแม่ 1 ตัวข้างล่างรวมเป็น 10 ตัวนะคะ วิธีการวางก็วางได้ 2 แบบตามคลิปนี้เลยนะคะ จะวางแบบอย่างนี้ก็ได้หรือจะวางแบบสเต็ปก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาวัดขนาดให้ดูนะคะ
ก็ประมาณ 100 เซนนะคะ โอเค ความสูงตรงนี้นะคะ ก็โดยประมาณ 14 นิ้วนะคะ ก็ประมาณ 36 เซนโอเคค่ะ ความกว้างกันบ้างค่ะ โดยประมาณ 22 นิ้วนะคะ หรือ 56 เซน โอเคค่ะ ต่อไปความสูงรวมทั้งหมดเลย โดยคร่าวๆประมาณนะคะ ก็ตีเป็น 90 เซนนะคะ โดยประมาณ 36 นิ้วคร่าวๆหน้ากว้างตรงนี้นะคะ
มาดู
หน้ากว้าง ประมาณ 6 นิ้ว ความยาวเนี่ยนะคะ 12 นิ้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวมันจะสูงเตี้ยตามลำดับ ความลำดับของโต๊ะหมู่นะคะ
เดี๋ยวจัดวางอีกแบบให้ดูนะคะ แล้วแต่ความสะดวกลูกค้าแต่ละคนนะคะ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านสะพานบุญอยู่ริมถนนรามอินทราปากซอย 109 ค่ะ